Farmer App หนึ่งในผลงานของ ttb Spark ที่จะมาพลิกโฉมวงการ Agricultural ของประเทศไทย เป็นการนำโซลูชันมาช่วยให้โรงงานน้ำตาลมิตรผลกับชาวไร่อ้อย ในการทำงานร่วมกันให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เราเปลี่ยน Physical Process มาเป็น Digital Process ทำให้ลดขั้นตอนลดระยะเวลาให้กับทั้งโรงงานน้ำตาลมิตรผลและชาวไร่อ้อย นอกจากนี้ยังเป็นช่วยในเรื่องของการวางแผนทางการเงินให้กับชาวไร่อ้อยด้วย เราเอาเรื่องของ Financial Inclusion เข้าไปในโซลูชันนี้ด้วยครับ
แอปนี้นะคะเป็นสิ่งที่เราร่วมคิดด้วยกันในงาน hackathon ค่ะ เราอยากช่วยบริษัทน้ำตาลนะคะ แก้ไขปัญหาที่ไม่เคยแก้ไขได้มาก่อนเลยเป็นโจทย์ใหญ่ของทางทีม Spark นะคะ ที่เข้ามาช่วย hack แล้วก็ช่วยแก้ไขในจุดๆนี้ค่ะ
Pain Point ในกระบวนการจะมีคนที่เกี่ยวข้องคือโรงงานน้ำตาล เกษตรกรชาวไร่อ้อย และธนาคารอยู่ในขั้นตอนนี้ ปกติแล้วโรงงานน้ำตาลจะทำสัญญากับชาวไร่อ้อย ที่เอาผลผลิตมาเป็นหลักประกัน โดยที่โรงงานเนี่ยจะออกเช็คเงินสดบางส่วนให้กับชาวไร่ไปใช้งานก่อน ปัญหาของชาวไร่ก็คือต้องเดินทางเนี่ยไปที่โรงงานนะครับเพื่อไปรับเช็คเงินสด พอไปรับแล้วเนี่ยต้องเอาเช็คเนี่ยไปขึ้นที่ธนาคาร และสุดท้ายเนี่ยที่สำคัญคือการขายรถเช็คเนี่ยไม่มี record อยู่ในธนาคาร เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะได้รับสินเชื่อในอนาคตเนี่ยค่อนข้างยากครับ ฝั่งโรงงานก็เช่นเดียวกันครับ มีปัญหาเรื่องความยุ่งยากในการออกเช็ค การจัดเก็บเอกสารหลักฐานที่เป็นกระดาษ สูญเสียต้นทุน สูญเสียระยะเวลาในการทำงาน ยังยากที่จะควบคุมการใช้จ่ายของชาวไร่ที่ได้เงินไปแล้ว เราไม่รู้ว่าเอาเงินไปแล้วเนี่ยไปซื้อปุ๋ยยาเพื่อมาเพาะปลูกให้เกิดผลผลิตและกลับมาที่โรงงานหรือเปล่า
หลังจากที่คุยกันเรื่อง pain point แล้ว ในทีมก็มีความเห็นตรงกันว่า เขาแก้ไม่ได้แล้วเราจะไปแก้ไขให้เขาได้ยังไง เพราะว่าการแก้ไขอะค่ะไม่ใช่การแก้แค่จุดจุดเดียว แต่จะต้องเป็นการแก้ไขทั้ง Ecosystem ไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ เป็นโรงงานน้ำตาล เป็นธนาคาร หรือว่าแม้กระทั่งบริษัทขายปุ๋ยเองก็ตาม แล้วก็ process เนี้ยค่ะ มันถูกฝังรากลึกมากว่าครึ่งศตวรรษแล้ว เราจะไปทำการแก้ไขให้เขาได้ยังไง แต่สุดท้ายพี่ๆในทีมก็เห็นตรงกันนะคะว่า ในฐานะที่เราเป็นหนึ่งใน Ecosystem นี้ เราก็ควรจะมีส่วนร่วมในการช่วยแก้ไขในครั้งนี้ค่ะ ก็เลยทำการจัด hackathon นะคะ ในรูปแบบของ Co-creation ที่เราได้รับความร่วมมือจากทั้งพี่ๆโรงงานน้ำตาล ได้รับความร่วมมือจากชาวไร่ เข้ามาร่วมทำกิจกรรมกับเราทั้ง weekend เลยค่ะ จริงๆก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะ ลูกค้าก็เล่นกับเราด้วยเหมือนกัน เราได้นำรวบรวมไอเดียทั้งหมดนะคะ ขึ้นไป pitch นำเสนอผู้บริหารได้ แล้วก็อยากจะขอขอบคุณทางผู้บริหารมากๆ ที่กล้าให้เราทำโปรเจกต์ที่ท้าทายแบบนี้ค่ะ
งานนี้มีความสนุกครับ ท้าทายนะครับ เรารู้สึกดีทุกครั้งเมื่อมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น เราได้ลงพื้นที่จริงครับ ไปที่ไร่อ้อยเลย ไปที่โรงงานน้ำตาลเลย เพื่อไปดูปัญหาที่เกิดขึ้น ไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไร่จริงๆ บ่อยครั้งครับ เรารู้สึกท้อ งานมันค่อนข้างยาก แต่เรามีพี่ๆนะครับที่ช่วย coaching spark ไอเดียของเรา นอกจากนี้นะครับ ผู้บริหารของโรงงานน้ำตาล ก็เข้ามาช่วยดูแลพวกเราด้วยนะครับ ให้แนวทางจนกระทั่งเราสามารถทำโซลูชันนี้ออกมาได้จริงๆ เรามีprototype ไป test กับชาวไร่ที่โรงงาน ผลตอบรับมาค่อนข้างดีเลยครับ
วันนี้เราทำสำเร็จแล้วนะคะ สิ่งที่เราทำลงไปสามารถออกมาแก้ปัญหาระยะยาวได้ทั้ง Ecosystem จริง ๆ โดยการที่เรานำ Digital Solution มาปรับปรุงกระบวนการขายรถเช็คค่ะ Benefit ที่ได้นะคะสำหรับชาวไร่นะคะ ก็คือสามารถรับเงินสดได้ภายใน สิบห้า นาที เงินจะโอนเข้าบัญชีเลย ไม่ต้องถือเงินสดกลับบ้าน รวดเร็วแล้วก็ปลอดภัย แถมยังมีหลักฐานทุกอย่างในการทำธุรกรรมนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยค่ะทำผ่านระบบของธนาคาร นอกจากนี้นะคะ โรงงานน้ำตาลเองก็ยังช่วยลดในเรื่องของ operation cost ต่างๆ ที่เกิดขึ้น ลด human error ลดค่าใช้จ่ายในการออกเช็คนะคะสำหรับการเบิกปุ๋ยยา ชาวไร่สามารถนำบัตรชาวไร่ไปสแกนเพื่อรับปุ๋ยยาได้ที่ร้านค้า ระบบก็จะตัดสต็อกอัตโนมัติทำให้ได้รับความสะดวกรวดเร็ว ลดขั้นตอนต่างๆ ในการจัดเก็บเอกสาร ความผิดพลาดในการระบบสต็อกต่างๆ ได้ค่ะ
เราภูมิใจครับที่เป็นคนจุดไอเดีย ในการทำ Farmer App ช่วยให้โรงงานแก้ไขปัญหาที่ท้าทาย และมากไปกว่านั้น เราภูมิใจที่เราได้ช่วยชาวไร่อ้อยนับหมื่นครัวเรือน ให้มีชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นครับ และอีกหนึ่งความภูมิใจของเรานะครับ Farmer App เราได้รับรางวัล The Best Digital Financial Inclusion Project จากสถาบันชั้นนำระดับโลก ต้องขอขอบคุณ ttb Spark ที่ทำให้ช่วงเวลาการทำงานของเราเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำมากครับ
ที ที บี เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น